อ่ะ มา ดูที่ พรรคประชาชนกันหน่อย นะครับ พรรคประชาชนก็ช่วงนี้ก็พยายามตีฟูเรื่องสีเทานี่แหละนะ หัวหอก หัวหมูทะลวงฟันนี่เป็นใครไปไม่ได้เลยนะนอกจากรักชนกศรีนอก นะครับสสไอซ์นะมาตอนนี้นะพูดหลายเรื่องเลยนะครับแต่ก็เป็นการพูดที่แบบ เปิดประเด็นนะก็พูดไปตาม สไตล์นักการเมืองนะหลายคนส่วนหนึ่งก็ชอบนะอีกคนส่วนหนึ่งก็บอกเฮ้ย พูดแล้วมันต้องตามต่อสิอย่าพูดลอยๆสินะ ก็ตามสไตล์สสไอซ์นะครับก็พูดเก่ง นะ ไม่พูดเก่งอย่างเดียวนะ ลอยกระทงเสร็จเนี่ยนะเมื่อคืนก่อนนี้นะโอชาวบ้านไปลอยกระทงเช้ามานี่แน่นอนฮะกระทงนอกจากจะหลงทางส่วนหนึ่งหลงทางและกระทงส่วนหนึ่งก็ไม่มีทางไปก็จะอยู่ในแม่น้ำลำคลองนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยหลักๆหน้าที่หลักๆของการจัดการกระทงที่ลอยในแม่น้ำลำคลองเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ถ้าในกทมก็จะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กทมเจ้าหน้าที่เทศกิจสำนักระบายน้ำอะไรต่างเนี่ยเขาก็จะมีเรือไปตัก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 แล้วเขาจะมีตัวเลขสถิติว่าปีนี้เก็บกระทงได้เท่าไหร่ในแม่น้ำลำคลองทั่วกทมกี่แสนใบอะไรต่างๆเหล่านี้รู้สึกว่าปีนี้ตัวเลขจะลดลงนะครับแปลว่าคนลอยกระทง คนใช้กระทงน้อยลงไปลอยออนไลน์กันมากขึ้นก็ว่าไป แต่ปรากฏว่า นะคุณสสไอซ์รักชนกเนี่ยนะครับแกก็เอาเวลาว่าง จากการมาตรวจสอบมาตีฟูมาปั่นไอ้เรื่องสีเทาเนี่ยนะครับ ตื่นเช้าไปเก็บกระทง นะโอ้โหบรรดาแฟนคลับพรรคส้มนี่กรี๊ดกราดกันใหญ่เลยโอ้นอกจากจะ ปากดีแล้วนะครับอภิปรายดีแล้วอย่างงู้นอย่างนี้ตรวจสอบแล้วเนี่ย ยังขยันขันแข็งอีกตื่นแต่เช้ามาเก็บกระทงนะโอ้มาเก็บกระทงอีกนะครับโอ้โหเนี่ยน่าชื่นใจจังเลยเนี่ยคุ้มค่าภาษีประชาชนจังเลยนะนี่เห็นไหม คือจริงๆแล้วมันก็เป็นงานของเทศกิจเขาฮะสสไม่ต้องไปหรอกนะ เนี่ย คือคุณไอซ์ไปเรืออะไรไปเรือของกทม มันก็ไม่ต่างอะไรกับที่คุณกันเนี่ย ไปใช้เฮลิคอปเตอร์ของกรมฝนหลวงขนของไปช่วยชาวบ้านน้ำท่วมไม่ต่างกัน นะ แล้วคุณไอซ์ไปเพิ่มหนึ่งคนเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยให้งานเขาภาพใหญ่ๆเนี่ยมันดีขึ้นเท่าไหร่หรอกนะแต่ปรากฏว่าพี่น้องครับคุณผู้ชมครับ ภาพข่าวของการไปเก็บกระทงเนี่ยนะคือถามว่า เราจะตำหนิคุณไอซ์ไม่เราไม่ได้ตำหนินะฮะก็ว่ากันไปนักการเมืองก็แบบนี้แหละแต่คำถามคือนี่มันไม่ใช่เรื่องคุณไอซ์ไม่ทำก็ได้เรื่องแบบนี้นะ เอาเวลาไปหาข้อมูลในประเด็นที่คุณเปิดมาให้มันมีข้อมูลมีน้ำหนักมีพยานมีหลักฐานดีเสียกว่านะคุณไม่ตื่นมาเนี่ยเจ้าหน้าที่กทมเขาก็เก็บกันทุกปีอยู่แล้ว นะไม่ต้องมาตีกินอะไรกันก็ไม่เป็นไรนะทำให้บรรดาแฟนคลับเขาแบบโอ้โหรู้สึกฟินว่าโอ้โหสสฉันนี่นะขยันขันแข็งนะทั้งงานสภาทั้งงานพื้นที่นะ แต่มันมีปรากฏการณ์อันหนึ่งนะ คือพวกพรรคส้มเนี่ยพยายามโจมตีว่ากองทัพทำ I.O. เอางบไปทำ I.O. อย่างงู้นอย่างนี้ ผมให้ดูในภาพนี้พี่น้องครับคุณผู้ชมครับ นะ มีเพจหลายเพจเลยใช้ภาพเดียวกัน นะแล้วก็ใช้แคปชั่นเดียวกันคือไอ้ถ้อยคำที่เขียนบรรยายภาพ นะ เงินเดือนสสไม่พอใช้เหรอถึงต้องตื่นแต่เช้าเพื่อมาเก็บเหรียญในกระทงนี่คือเทคนิคการเขียนเขาไม่ได้อวยแบบ hard sell เขาแซวแต่อย่างน้อยก็ภาพนี้ได้เห็นว่าโอ้ไอ้รัชนกเนี่ยไปเก็บกระทงนะ แล้วปรากฏใช้ภาพเดียวกันทุกเพจเลยนะที่เอามาให้เห็นเนี่ยมี4เพจนะ และใช้ข้อความเดียวกันเลย ใช้ข้อความเดียวกันเลย แบบนี้มันจะเรียกว่าอะไรครับมันจะเรียกว่าโอ้โหแอดมินทั้ง4เพจเนี่ย คิดเห็นตรงกันหรือเกิด ก่อนจะโพสต์เนี่ยเกิดนิมิตมีคนมาบอกคำแบบนี้เหมือนกันเดะเลย นี่คือเทคนิคของคนทำ I.O. ระดับเซียน นะ ช่วงเลือกตั้งไงเราจะเห็นมากกว่านี้ครับเป็นร้อยเพจมีข้อความเดียวกัน แล้วก็จะยิงรัวๆๆๆวันคนในโซเชียลไม่ว่าคุณจะติดตามเพจไหนคุณจะเห็นนะคือพูดซ้ำๆๆๆๆๆมันก็จะเป็นการเขาเรียกว่าผลิตซ้ำผลิตซ้ำนะผลิตซ้ำหรือการ reproduct ทางความคิดผลิตซ้ำทางความคิดไปเรื่อยๆโอ้คนนี้เก่งเก่งเก่งคนนี้ขยันขยันขยันพิธาเก่ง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 พิธาเก่งเก่งเก่งพิธาขยันขยันพิธามีวิสัยทัศน์อะไรแบบนี้ ผมถึงบอกว่า อย่าไปบอกว่า กองทัพทำ I.O. อย่างงู้นอย่างนี้ไปร้องศาลปกครองสุดท้ายก็แพ้คดีนะ คนที่ทำ I.O. เก่งที่สุดในประเทศนี้คือขบวนการพรรคส้ม นะทั้งพรรคทั้งคณะทั้งกลุ่ม แล้วแบบนี้เขามีเป็นขบวนมีเป็นระบบพรรคการเมืองอื่นๆเนี่ยนะ ไม่ได้ครึ่ง ไม่ได้ครึ่ง มันอย่าไปชี้หน้าด่าว่ารัฐบาลทำไมโอรัฐบาลทำไมโอไม่ได้เรื่องหรอก นะถ้ารัฐบาลทำไมโอได้เรื่องเนี่ยพวกคุณไม่ชนะเลือกตั้งแบบนี้ นะก็นี่ชัดเจน นะ มี100เพจที่ขึ้นแคปชั่นเดียวกันก็มีมาแล้ว นะครับมีมาแล้ว นะ คือสสไปเก็บกระทงทำไม นะไปเก็บกระทงทำไม ขำๆพอได้แบบเป็นเล่นขำๆนะไปเกะกะเขาเปล่าๆแต่ว่าไอ้พวกอวยก็อวยอวยอวยราวกับเป็นนางฟ้าเลย นะครับนะแบบนี้ไม่สร้างภาพนะ แบบนี้มันบอกว่าไม่สร้างภาพ แต่คนคนหนึ่ง ทำงานเพื่อประชาชนมา70 ปีบุกป่าฝ่าดงลุยน้ำลุยโคลน มันบอกว่าสร้างภาพ เก็บกระทงจึกยักจึกยักบอกว่าไม่สร้างภาพ ทุ่มเททำงานให้ประชาชน นี่แหละครับ นะฮะ